หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ประกาศปิดสถานที่พักค้างแรมทุกชนิดระหว่างวันที่ สองถึงสิบสี่ มีนาคม ปมเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ สี่ ราย ส่วนน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นยังเดินเที่ยวชมได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่าประกาศอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ขอประชาสัมพันธ์การปิดให้บริการพักค้างแรมและสถานที่กางเต็นท์บริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นการชั่วคราวระหว่างวันที่ สองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ยังคงเปิดบริการให้เที่ยวชมน้ำตกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หรือ Inbox เพจ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเดียวกันนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้ลงนามในประกาศอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องปิดให้บริการพักค้างแรมและสถานที่กางเต็นท์บริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นการชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเนื้อหาระบุว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีมีความรุนแรงและมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้ติดตามสถานการณ์และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันมาโดยตลอดประกอบกับมีการตรวจพบเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ที่ปฏิบัติงานติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สี่ ราย และมีกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนหลายราย ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการรักษาตามมาตรการของรัฐแล้ว อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์พิจารณาแล้วเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและชุมชนใกล้เคียง ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอาศัยอำนาจตามความมาตรา ยี่สิบห้า และมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงประกาศปิดให้บริการพักค้างแรมและสถานที่กางเต็นท์บริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ยังคงเปิดให้เที่ยวชมน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน โดยนักท่องเที่ยวจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัดสำหรับนักท่องเที่ยวที่จองบ้านพักและสถานที่กางเต็นท์กับระบบจองของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสามารถยื่นขอรับเงินคืนจากเว็บไซต์กรมอุทยานหรือโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า หก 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 ต่อ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หรือติดต่อทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ อีเมล เขื่อนศรีนครินทร์ หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า